สวัสดีค่ะ มาพบกับครูจอมอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับวันนี้นะคะ ในคลิปนี้เรื่องที่เราจะเรียนก็คือ บทที่ 3 Unit 3 นะคะ เรื่อง Comparing Animals Comparing Animals คำนี้อ่านว่า comparing แปลว่าการเปรียบเทียบ ส่วนคำว่า animals animals ก็แปลว่าสัตว์ Comparing animals จึงแปลว่าการเปรียบเทียบลักษณะของสัตว์นะคะ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เราจะมาพูดถึงคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับสัตว์ก่อน มาดูซิว่าในเรื่องนี้เนี่ยคำศัพท์ที่เกี่ยวกับ animals เนี่ย เราจะเรียนกี่คำ มาดูที่คำแรกนะคะ คำแรกถ้าเราเห็นจากรูปภาพแล้วรู้เลยว่าคือตัวจระเข้ใช่ไหมคะ จระเข้ภาษาอังกฤษคือ crocodile crocodile แปลว่าจระเข้ค่ะ ตัวต่อมาตัวนี้อาจจะยังมองไม่ออกว่าเอ๊ะตัวอะไรนะ แต่เหมือนจะเป็นสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมคะ ตัวนี้เนี่ยคำศัพท์ของตัวนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า gecko gecko สามารถแปลได้ว่าเป็นจิ้งจก หรือตุ๊กแกหรือจิ้งเหลนก็ได้ เขาจะใช้คำว่า gecko เหมือนกันนะคะ สัตว์ลักษณะนี้จะใช้คำว่า gecko ต่อมาตัวนี้ตัวที่คลานช้าๆ เคลื่อนไหวช้าๆ ช้ามาก เฉื่อยมาก ตัวนี้คือตัว sloth sloth ภาษาอังกฤษคือใช้คำนี้เลยเพราะว่าเราเรียกทับศัพท์นะคะ sloth สะกด S L O T H sloth แปลว่าตัว sloth หรือตัวที่มันเคลื่อนไหวช้าๆ ที่มีลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าตัว sloth ค่ะ ต่อไปนะคะส่วนตัวนี้คือ cheetah cheetah แปลว่าเสือชีตา cheetah แปลว่าเสือชีตาเสือชีตาก็คือเสือที่วิ่งเร็วที่สุดใช่ไหมคะก็คือเสือชีตาต่อมา ตัวนี้คือ giant squid giant squid giant แปลว่า ยักษ์ หรือว่าสิ่งที่มีขนาดใหญ่มากๆ เขาจะใช้คำว่า giant ส่วนคำว่า squid squid แปลว่าหมึกนะคะหมึก ดังนั้น giant squid จึงแปลว่าหมึกยักษ์ หรือหมึกที่ตัวใหญ่ๆ ขนาดใหญ่ๆ ต่อมาคำนี้คือ snail snail แปลว่า หอยทากค่ะ ต่อมาคำนี้คือ mouse mouse แปลว่า หนู ต่อมา ตัวนี้นักเรียนอาจจะไม่คุ้นตาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใครที่เคยไปเที่ยวสวนสัตว์ หรือว่าดูสารคดีก็อาจจะเคยผ่านตาตัวนี้มาบ้าง ดูลักษณะแล้วมันคล้ายๆกวางใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่กวางนะคะ มันคือ gazelle คำนี้อ่านว่า gazelle แปลว่าละมั่งค่ะ หรือไม่ก็ที่เขาเรียกว่าเนื้อทราย หรือว่าเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันกับกวาง แต่ชื่อของเขาก็คือเนื้อทราย หรือละมั่งจะใช้คำนี้นะคะคำว่า gazelle ต่อมาคำนี้ง่ายมาก blue whale blue whale blue แปลว่าสีน้ำเงินหรือสีฟ้าก็ได้ ส่วนคำว่า whale whale แปลว่าวาฬนะคะ blue whale จึงแปลว่าวาฬสีน้ำเงิน ต่อมา ตัวนี้ถ้าเห็นจากในภาพก็คือกระต่ายใช่ไหม แต่กระต่ายตัวนี้ไม่ใช่ rabbit นะคะ กระต่ายตัวนี้คือ hare hare H A R E hare แปลว่ากระต่ายป่า ลักษณะของมันจะต่างกับกระต่ายที่เราเลี้ยงนะคะ ก็คือขนจะค่อนข้างหยาบ ไม่นุ่มนิ่มเหมือนสัตว์ที่เราเลี้ยงนะ ขนเขาจะหยาบเพราะว่าเขาอยู่ในป่า แล้วก็ตัวเขาจะค่อนข้างใหญ่ ใหญ่กว่ากระต่ายที่เราเลี้ยง ถ้าเป็นกระต่ายป่าเขาจะใช้คำว่า hare นะคะนักเรียน ต่อมาตัวนี้คือ squirrel squirrel แปลว่า กระรอกนะคะ กระรอก ต่อมาตัวนี้คือเต่าใช่ไหม แต่ว่าถ้าเต่าที่มีลักษณะแบบนี้ เขาจะเรียกว่า tortoise tortoise แปลว่าเต่าที่อาศัยอยู่บนบก เต่าที่อาศัยอยู่บนบก สังเกตว่าเท้าเขาเนี่ย มันจะมีลักษณะที่มีอุ้งเท้าที่ค่อนข้างจะเป็นผิวที่หนาใช่ไหมคะ เพราะว่าเขาต้องใช้เท้าในการเดิน ถ้าเป็นเต่าที่ลอยอยู่ในน้ำที่เราเคยเห็นสารคดีใต้น้ำเนี่ย เขาจะมีลักษณะเท้าเหมือนเป็นครีบใช่ไหมแต่เต่าบกจะมีเท้าแบบนี้ค่ะ เขาจะเรียกว่า tortoise tortoise นะคะ ก็คือเต่าบก สัตว์ทั้ง 12 คำตะกี้นะคะ ให้นักเรียนเขียนคำศัพท์เรื่อง animals เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทั้ง 12 คำเนี่ย ลงในตารางธนาคารคำศัพท์หรือว่า word bank ในสมุดของเรานะคะ โดยสามารถเขียนต่อจากเรื่องที่แล้วได้เลย และจากนั้นให้นักเรียนเปิดหนังสือ Smart English 5 นะคะ เล่มสีชมพูที่คุณครูแจกไปแล้วเนี่ย ให้เปิดไปที่หน้า 52 แล้วทำแบบฝึกหัดในหน้านั้นนะคะ ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้า Line แล้วก็ใส่ไว้ในอัลบั้มวิชาภาษาอังกฤษได้เลยนะคะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ See you again. Goodbye.